สายสีส้ม สร้างข้ามทางแยกพี่น้อง งามบ่ครับ โอ้ ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี มีหนึ่งเดียวครับในกทม การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ สะพาน ทางรถไฟข้ามแยก อยู่ที่ สถานีมีนพัฒนาพี่น้อง ไปเบิ่งจุดขึ้นลงที่สอง กับที่สามครับพี่น้องไปครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกกำลังใจที่มอบให้ผ่านการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งการคอมเมนต์ครับพี่น้อง พรสกลคนสว่างขอบคุณหลายๆครับกำลังใจที่มอบให้ นี่คอมเมนต์กันพูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับพรสกลคนสว่างเมื่อนี่ เมื่อเนี่ยพรสกลคนสว่างจะพาพี่น้องอัปเดตการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม รถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วง คลองบ้านม้าสุวินทวงศ์ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่สถานีมีนพัฒนา สถานีมีนพัฒนาตั้งอยู่หน้าวัดบางเพ็งใต้พี่น้อง ถนนรามคำแหง หรือว่าสุขาภิบาลสามครับเบิ่งความคืบหน้าครับพี่น้อง เพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับ อันนี้จะเป็นตัวทางขึ้นสถานีครับ ทางขึ้นลงที่สี่ พรสกลคนสว่างครับ พาพี่น้องอัปเดต อัปเดตรถไฟฟ้าสายสีส้มการก่อสร้างล่าสุดครับ กรกฎาคม เพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับ ส่วนสายสีเหลืองกะลาดพร้าวสำโรงกะเปิดใช้บริการแล้วนะครับ เมื่อนี้มาอัปเดตสายสีส้มครับพี่น้อง ให้เบิ่งความคืบหน้าครับ การก่อสร้างเพิ่นฮอดไสแล้ว สร้างก้อนหมู่ครับพี่น้องแต่ว่า ยังบ่ทันเปิดครับพี่น้อง ทางขึ้นลงครับสถานีที่สี่ พรสกลจะพาเบิ่งทางขึ้นทางขึ้นลง ที่สี่ที่หนึ่งที่สองที่สามครับทั้งสองฝั่งตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาออกครับมุ่งหน้ามีนบุรี ส่วนการจราจรก็ สบายสบายครับ พี่น้อง การจราจรพื้นที่มันก็ขึ้นพื้นที่หลายแล้วนะครับพี่น้อง ขึ้นพื้นที่ได้หลายแล้วครับ อันนี้คือรูปแบบ การก่อสร้างล่าสุดครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางขึ้นที่หนึ่งครับอยู่หน้าวัดบางเพ็งใต้พี่น้อง เพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ไปตามกับพรสกลคนสว่างไปครับ นี่คือจุดทางขึ้น จุดก่อสร้างตำแหน่งทางขึ้นลงที่หนึ่งสถานีมีนพัฒนา อยู่ หน้าวัดบางเพ็งใต้ครับพี่น้อง รามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ด้านบนเพิ่นก็แล้วล่ะครับพี่น้องนี่ สถานีมีนพัฒนา รฟม.สายสีส้ม สถานีมีนพัฒนาพี่น้อง ไปเบิ่ง เพิ่นสร้างมาสายครับรูปแบบ ด้านหน้าผมจะเป็นสะพานข้ามแยกลาดบัวขาวพี่น้องเห็นบ่ นี่คือสถานีมีนพัฒนาครับ การก่อสร้างล่าสุดครับสายสีส้ม พรสกลคนสว่างพาพี่น้องมาอัปเดต เพิ่นสร้างก้อนหมู่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่น ยังบ่เปิดเลย มีนพัฒนาล่าสุด เบิ่งสถานีขึ้นลงที่สี่กับที่หนึ่งเดี๋ยวไปเบิ่ง อีกฝั่งหนึ่งครับ ทางขึ้นลงที่สองกับที่สาม มีนพัฒนาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งจุดขึ้นลงที่ ที่สองกับที่สามครับพี่น้อง ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี่ผมพาพี่น้องเบิ่ง จุดที่สี่กับจุดที่หนึ่งว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับ สถานีมีนพัฒนาครับรถไฟฟ้าสายสีส้ม พรสกลคนสว่างพาพี่น้องอัปเดตครับ นี่คือสถานีมีนพัฒนา สายสีส้ม การจราจรมันก็ ขึ้นไปที่ได้หลายนะครับพี่น้อง จุดทางขึ้นลง จุดที่สองครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่จุดที่สองครับ จุดขึ้นลงที่สอง มีนพัฒนา สร้างได้หลายแหละพี่น้อง จุดขึ้นลงที่สองอยู่รามคำแหงร้อยหกสิบหก ร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับ สถานีมีนพัฒนา ไปเบิ้งจุดขึ้นลงที่สามครับพี่น้อง มาเบิ้งกันต่อครับ จุดขึ้นลงที่สาม ความคืบหน้าครับการก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีส้มครับพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับพี่น้อง นี่คือ ทางขึ้นลงที่สาม การก่อสร้างเพิ่นก็ น่าจะแล้วเป็นบางส่วนแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เพิ่นเอา แบริ่อมากั้นไว้ครับพี่น้อง เพิ่นเอาแบริ่อมากั้นไว้ ทางขึ้นลงที่สามครับมีนพัฒนา อันนี้ก็ตัวสถานีครับด้านบน สายสีส้มพี่น้อง หาตั้งมือเปิดอย่างเดียวครับ รอวันเปิดอย่างเดียวนะจ๊ะสายสีส้ม ยามไดน้อพี่น้อง นี่แหละครับจุดขึ้นลงจุดก่อสร้าง ตำแหน่งทางขึ้นลงที่สามมีนพัฒนา ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับพี่น้อง พรสกลคนสว่าง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งความคืบหน้าล่าสุดสายสีส้มครับ ท้ายคลิปนี้ก็พรสกลคนสว่างก็ ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับเก้อกดกระดิ่งติ้งติ้งนำ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ